โรงเรียนบ้านโคกยาง จังหวัดบุรีรัมย์ มุ่งมั่นขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สู่ระดับเพชร ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เยาวชน เติบโตเป็นคนดีของสังคม มาตรฐานที่ 1 ด้านการป้องกัน โรงเรียนจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว สร้างภูมิคุ้มกันให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข พร้อมจัดทำประกาศรางวัลห้องเรียนดีเด่น และดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ 100% นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสร้างสรรค์หลากหลาย ทั้ง To be Number One กีฬา ดนตรี นาฏศิลป์ และจิตอาสา เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มาตรฐานที่ 2 ด้านการค้นหา โรงเรียนเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลอย่างเป็นระบบ มีการคัดกรองและจำแนกกลุ่มเสี่ยง พร้อมสำรวจและรายงานผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อวางแผนดูแล ช่วยเหลือ และเฝ้าระวังได้อย่างตรงจุด มาตรฐานที่ 3 ด้านการรักษา โรงเรียนมีนโยบายชัดเจนในการบำบัดรักษาและส่งต่อ นักเรียนกลุ่มเสพเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู พร้อมเปิดคลินิกเสมารักษ์เป็นพื้นที่ให้คำปรึกษา และช่วยเหลือนักเรียนอย่างปลอดภัย มาตรฐานที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนมีตู้เสมารักษ์และช่องทางออนไลน์ ให้เด็กๆร้องเรียนหรือขอความช่วยเหลือได้ตลอดเวลา รวมถึงจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์เพื่อให้นักเรียนเป็นแกนนำ สอดส่องดูแลและช่วยป้องกันยาเสพติดในโรงเรียนและชุมชน มาตรฐานที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานชัดเจน ดำเนินงานอย่างเป็นระบบภายใต้ 5 มาตรการ 4 ต้อง 2 ไม่ พร้อมตั้งคณะกรรมการและห้องปฏิบัติงาน เป็นศูนย์กลางบริหารงาน จัดทำ MOU ร่วมกับเครือข่ายสถานศึกษา และจัดกิจกรรมอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างความเข้มแข็งให้เครือข่าย Best Practice ความสำเร็จ โรงเรียนบ้านโคกยางประสบความสำเร็จในการสร้างเครือข่ายเข้มแข็ง มีทั้งครูและนักเรียนแกนนำเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อน พร้อมถ่ายทอดนวัตกรรม ป้องกันภัยโมเดล สู่โรงเรียนเครือข่าย ผลลัพธ์สำคัญ นักเรียนมีภูมิคุ้มกันทางใจ ห่างไกลยาเสพติด มีจิตอาสา และมีทักษะชีวิตที่เข้มแข็ง โรงเรียนได้รับการยอมรับและรางวัลโรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาสีขาว เครือข่ายความร่วมมือ ร่วมลงนาม MOU กับโรงเรียนบ้านหนองยาง บ้านเจริญสุข และบ้านคะเว้า ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ศูนย์การเรียนรู้ โรงเรียนยังจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้สถานศึกษาสีขาว รวบรวมองค์ความรู้ สื่อ นิทรรศการ และผลงาน ถ่ายทอดนวัตกรรมเพื่อขยายผลสู่ชุมชน ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมกันขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จในวันนี้